สวัสดีค่ะดิฉันโฟกัสจีระกุลนะคะตอนนี้นะคะรายงานสดจาก รัฐสภาใหม่ค่ะ อ่านะคะรัฐสภาของเรานะคะตรงนี้นะคะก็เป็นส่วนห้องประชุมนะคะหลายคนงงว่าเอ๊ะโฟกัสมาทำอะไรที่รัฐสภานะคะจริงๆก็เป็นอนุกรรมกรรมาธิการนะคะเกี่ยวกับเอ่อโอคุยกันเรื่องอุตสาหกรรมไหนอ่านซิมันเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะ อุตสาหกรรมเกี่ยวกับเอ่อเกมแล้วกันนะคะ ก็จะพามาดูว่ารัฐสภาใหม่แห่งนี้มีอะไรบ้างนะคะเอามองข้างบนค่ะ เป็นการตกแต่งสไตล์ loft สไตล์ loft loft ยิงตามรูลงมา <laughs> ระวังจะโดน loft ยิงนะคะตรงนี้นะคะ loft ยิงค่ะเป็นสไตล์ค่ะเป็นสไตล์กระจกนี้ก็จะเป็นกระจกกระจกลายหยดน้ำ กระจกลายหยดน้ำนะคะฝั่งนี้ที่เคยบอกว่าเอ๊ะรัฐสภาข้างในมันเป็นยังไงนะคะก็รูปทรงกลมๆคล้ายกะลานะคะที่ที่เคยแจ้งเอาไว้นะคะแล้วก็ถูกล้อมรอบด้วยกรงอีกชั้นหนึ่งนะคะ เอ๊ะ งงจังเลยการออกแบบนี้ดูดีมากสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับอาทิตย์หน้าวันพุธนะ
ได้ค่ะยินดีค่ะเราจะพาเดินดูนะคะฝั่งนี้นะคะเอ๊ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นเออเป็นเหมือนหินนะคะเป็นหิน
ขอบคุณมากครับ
เป็นหินนะคะซึ่งก็เป็นหินตามกำแพง ก็จะมีความสวยงามของหินนะคะ ขออนุญาตไม่ใส่หน้ากากนะคะเดี๋ยวใส่หน้ากากแล้วเดี๋ยวจะพูดไม่ชัดนะคะตามมาค่ะ ชั้นนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนห้องประชุมหลายๆห้องเนาะที่เขาเอาไว้แบบเหมือนประชุมสำหรับประชุมย่อยๆแหละเนาะว่ามีประชุมอะไรบ้าง ข้างบนนี้คือน่าจะเป็นเสียงจากรัฐสภาหรือเปล่าเสียง โอเค นี่คนนี้จะเป็นน้องนะคะที่เขาจะรู้เรื่องเกี่ยวกับในรัฐสภาว่าตำแหน่งตรงนู้นทำอะไรอะไรยังไงนะคะเดี๋ยวจะให้น้องช่วยอธิบายนิดหน่อย ว่ามันเป็นยังไงอันนี้คือยังเสร็จเสร็จไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วรัฐสภานี้คะ
เอ่อใช้คำว่า เอ่อเฉพาะส่วนด้านในแปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับ
ไปไกลๆตรงนี้ดีกว่า ข้างใน แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วข้างนอกอะคะ
ข้างนอกนี่ผมไม่กล้าบอกว่า สักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้ครับ
เอ๊ะอยากทราบจังเลยรัฐสภาอันนี้ใช้งบประมาณกี่ล้านคะ
ผมผมไม่กล้าบอกตัวเลขจริงครับผมไม่ทราบเลย
เอาคร่าวๆคร่าวๆ คาดว่า
ขอ ขอ search ดีกว่าผมไม่กล้าจริง
ไม่ค่ะถึงพันล้านไหมคะ เกินพันล้านค่ะคุณค่ะโอ้เกินพันล้านค่ะคุณค่ะรัฐสภานี้
มันมีการต่อสัญญาหลายรอบ
โอ้ต่อสัญญาหลายรอบด้วยนะคะรัฐสภา
บริษัทที่รับเหมานี่รู้สึกจะเป็นของรัฐมนตรีคนหนึ่ง
อ๋อ เขาบอกว่ารับเหมาเป็นของรัฐมนตรีคนหนึ่งเอ๊ะใครวะ
พี่ผมขอเข้าน้ำนิดนึง
อันนี้ เราจะให้ดูข้างในนะคะว่าเอ๊ะเป็นยังไงนะเขาทำงานกันยังไงนะข้างในนี้นะคะ ก็คือจริงๆอ่ะพื้นที่ค่อนข้างโอ่งโถงเขาเรียกว่าอะไรวะโอ่งอ่าง
โออาร์โออาร์
โออาโอ่งเลยเหรอ มันค่อนข้างโอ่อ่ามากๆแล้วก็ไม่รู้ว่าพื้นที่มันใหญ่เกินกว่าที่จำเป็นจะใช้สอยหรือเปล่านะเพราะว่ามันค่อนข้างเอาเปลี่ยนเป็นกล้องหน้าเลยแล้วกันเพื่อน อืม มันค่อนข้างจะใหญ่มากๆเกินไม่รู้ว่าเกินความจำเป็นหรือเปล่าจริงๆนะคะไม่แน่ใจเลยว่าว่ามันเกินความจำเป็นหรือเปล่าเพราะมันค่อนข้างใหญ่มากๆคือเดินทีนึงคือเดินเท่าไหร่ก็ไม่สุดจริงๆนะคะซึ่งก็ไม่รู้ว่าปัญหาของ รัฐสภาเก่านั้นคืออะไรอันนี้พูดในฐานะประชาชนก็ไม่รู้จริงๆว่ารัฐสภาเก่าคืออะไรนะคะปัญหาของเขานะคะ
ส่งข้างในยัง ที่เป็นกะลาแล้วก็ตรงช่อง
เห็นแล้วข้างในก็คือเคยเคยให้ดูแล้วมาดูบรรยากาศตรงนี้หน่อยเป็นรูรูช่องลมซึ่งไม่รู้ว่ามีทำไมวะ อ๋อ ตรงนั้นยังเป็นแอร์อยู่เลยแต่ไม่มีอะไรกั้นแล้วอยู่ดีก็กลายเป็นช่องลม อ่ะ อ่ะตรงนี้ก็ข้างล่างก็คือเป็น เป็นบ่อเลี้ยงดินนะคะ เป็นบ่อเลี้ยงดิน เป็นบ่อเลี้ยงดิน โอ้ยมีน้องน้อย มีน้องบองเพชร เต้าตะปองเพชร
อยากได้งบชัวร์ๆไหมพี่
นะคะ อ่ะงบชัวร์ๆเท่าไหร่คะน้อง
สองหมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ดล้านบาท
สองหมื่นสองพัน
ครับ
อ่ะงั้นเราก็มีสิทธิ์รีวิวรัฐบาลแล้วไอ้รัฐสภาแล้วเนาะ
เนี่ยที่ที่เหยียบเนี่ยเงินเราทั้งนั้นเลยพี่
ว่าเป็นยังไงบ้าง เอ๊ะ พื้นนี้ภาษีเราทั้งนั้นเลยอุ้ยตาย
อืม
ภาษีเราทั้งนั้นเลยนะคะก็เดี๋ยวจะมาให้ดูกันว่าอันนี้เขาเรียกว่าโซนฝั่งอะไรนะสุริยะเอ๊ะ
เอ่อสุเอ่อสุริยันครับ
สุริยัน มันจะมีตึกอยู่สองฝั่งฝั่งนี้เป็นฝั่งสุริยันอีกฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งจันทรานะคะ ซึ่ง จะบอกว่าอย่างเนี้ยความพิเศษเดี๋ยวจะให้ดูตอนแลกบัตรคือมันมันจะมีจุดที่เขาบอกว่ามีจุดที่เอาไว้ให้ มีพื้นที่เอาไว้สำหรับการชุมนุมด้วยนะจ๊ะ เอ๊ะ ทำไมอันนี้เราลงไม่ได้ใช่ไหมคะ
ครับลงลงได้ครับลงได้
โอ้มีลิฟต์สำหรับสภาผู้แทนราษฎรด้วยอ่ะ คือทำไมต้องแบ่งลิฟต์ให้สภาผู้แทนราษฎรเหรอคะ
ถ้าพี่สังเกตจะเห็นว่าพนักงานสภาจะอยู่ที่ลิฟต์หนึ่ง
อ๋อทำไมถึงแบ่งให้พนักงานกับสสอยู่คนละลิฟต์กันนะคะ
เอ่อเป็นความสบายใจของสสบางท่านครับ
เป็นความสบายใจของสสบางท่าน
อืม
อ่ะมึงถ่ายต่อดีกว่าเพื่อน มีการแยกลิฟต์อย่างชัดเจนนะคะว่าฝั่งหนึ่งเป็นของสสและอีกฝั่งหนึ่งเป็นของเอ่อ คนทำงานที่นี่นะคะซึ่งก็ไม่เข้าใจเราจะลงฝั่งสสแล้วกันนะคะเพราะว่าเรารู้สึกว่าลิฟต์ฝั่งไหนก็ลงได้ทั้งนั้นนะคะไม่จำเป็นต้องเป็นสสเท่านั้น
ก็ห้องอาหารชั้นสองก็จะมีห้องอาหารเป็น
สำหรับสส
สำหรับสสเท่านั้น
เอ้ย เอาอีกแล้วความเหลื่อมล้ำไม่ได้มีอยู่ข้างนอกมันอยู่ข้างในเนี่ยแหละจ้ะ
เข้าลิฟต์เข้าลิฟต์
สัญญาณจะหายไปแป๊บนึง ชัดเลยคะ
ชั้น บีหนึ่งครับ
ขนาดลิฟต์ยังแบ่งแยกเลย งงปะ มันเหลื่อมล้ำแล้วบอกประเทศนี้ไม่เหลื่อมล้ำมันเหลื่อมล้ำตั้งแต่มีที่จอดรถให้สสไม่ให้สสหาที่จอดรถเองแล้ว เหมือนมีบัตรเครดิตแล้วต้องเป็นบัตรแบบแพลตินัมอะถึงจะได้ที่จอดรถอะ ซึ่งสสมาจากไหน อ่ะ
ชั้นหนึ่งครับ
ชั้นหนึ่งค่ะชั้นหนึ่งค่ะเชิญค่ะขอบคุณค่ะ มันเหลื่อมล้ำตั้งแต่แรกแล้วเข้าใจป้ามีลิฟต์สำหรับสสแล้วทำไมคนอื่นถึงขึ้นลิฟต์นี้ไม่ได้ทั้งลิฟต์นี้มันสร้างมาจากภาษีของทุกๆคน มันไม่ควรมีการแบ่งแยกลิฟต์ค่ะ มันไม่ถูกต้องนะคะไม่มีการแบ่งแยกการจอดรถที่จอดรถให้สสสสก็คือมีเท้าก็เดินกันเองนะคะ การออกกำลังกายเห็นรณรงค์กันนักหนานะคะก็ การออกกำลังกายก็ไม่ใช่เรื่องผิดโฟกัสจอดรถไกลมากนะคะจะบอกว่าจอดรถไกลมากจริงๆอันนี้คือแค่ส่วนหนึ่งของรัฐสภาเพราะวันนี้มาแค่แป๊บเดียวมาเป็นอนุกรรมการนะคะกรรมาธิการของเกี่ยวกับเรื่องเกมนะคะให้แม่แลกบัตรคืนให้ก่อนวันนี้ก็แต่งตัวดูเป็นแบบเขาเรียกว่าซ้อมเป็นสสแล้วกัน <laughs> สวัสดีค่ะ คือฉันแต่งตัวแบบคือคืออันน้องแต่งตัวแบบมีสีสันที่สุดในในในที่นี้แล้วเพราะว่า น้องแต่งตัวรู้สึกว่าฉันไม่จำเป็นต้องแต่งตัวสีดำก็ได้รู้สึกว่า ก็แต่งตัวสีอะไรก็ได้เนอะมารัฐสภาแค่แต่งตัวให้สุภาพอย่างเดียวก็พอแล้วนะคะซึ่งวันนี้ก็เป็นความเฟี้ยวๆของโฟกัสก็คือผูกโบขาว ที่เขากลัวกันนักกันหนานะคะมาที่นี่เฮ้ยอยากให้ดูตรงนี้เดี๋ยวจะชวนน้องพูดตรงนี้ก่อน ตรงนี้นะคะคือรัฐสภาที่ถ้าสำเร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้ซึ่งเขากำหนดการแล้วเนี่ยจริงๆมันควรเสร็จในปีนี้ ควรจะเสร็จในปีนี้นะคะแต่ ยังไม่เสร็จ ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้น่าสนใจมากน้องเขาบอกว่า พื้นที่ตรงนี้เนี่ยที่เป็นพื้นที่โล่งๆเนี่ยเขามีเพื่อให้คนมาชุมนุม ไอเราก็ดีใจเอ๊ะมีพื้นที่ให้คนแบบได้มาแบบแสดงความคิดเห็นได้มาแบบเรียกร้องซึ่งมันเป็นเรื่องดีมากแต่พอสังเกตไปสังเกตมาคือ เพิ่งรู้ค่ะว่ารอบๆของรัฐสภาที่สร้างอยู่ตรงเกียรติกายนี้นะคะ เป็นศูนย์อะไรเกี่ยวกับทหารทั้งหมดเลยนะคะรอบๆก็เท่ากับว่าเอ๊ะถ้าเขาไม่พอใจก็อาจจะมีสิทธิ์ล้อมได้ง่ายหรือเปล่าทางออกเดียวของเราอาจจะต้องกระโดดลงเจ้าพระยานะคะ เป็นทางเลือกเดียวของเรานะคะซึ่งพื้นที่ตรงนี้เขามีที่ชุมนุมแต่เอ๊ะทำไมเขาถึงไม่ให้เราเข้ามาวันนั้นนะ งงจังเลย ทำไมเขาไม่ให้เข้ามาวันนั้นนะ งงจังเลย
มันยังไม่
จะได้ไม่ต้องอะไรนะ
มันยังไม่เสร็จ
อ๋อมันยังไม่เสร็จอ๋อคุณพระ
น่าจะยืดเยื้อไปอีกประมาณปีหน้าหรือปีหน้าก็ยังไม่แน่
เห็นเขาบอกเขาเปลี่ยนหลายหลายผู้จากผู้ก่อสร้างเขาเรียกว่าอะไรนะ
ผู้รับเหมา
ผู้รับเหมาเปลี่ยนไปหลายคนแล้วนะคะก็ เปลี่ยนไปหลายคนแล้วก็ยังไม่เสร็จสักทีนะคะ ดูจากอาคารแล้วตรงนี้เนี่ยมาดูเนี่ยนะคะเขาบอกว่าตรงนี้เป็นห้องประชุมทรงกะลานะคะ ที่เป็นคล้ายๆมีตารางคล้ายๆเขาเรียกว่าทรงแบบ ปิดน่าจะกันยุงแหละข้างนอกอะ
เมืองร้อนอะเนาะ
เมืองร้อนอะเนาะ อันนี้ก็เป็นรัฐสภาใหญ่ที่เอาไว้สสประชุมกันฝั่งนู้นคือสวฝั่งนี้คือสสนะคะ ถ้าจะประชุมสสสสสสวคือประชุมจากตรงนี้ ฝั่งนี้ไม่ได้จับฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้เป็นอ่าอ่าฝั่งอะไรนะสุริยัน ฝั่งนู้นเป็นจันทรานะคะ สุริยันจันทรา แล้วตรงกลางเป็นอะไรอะคะ
มัน ผมใช้คำว่ามันเป็นความเชื่อทางเทวนิยมของของผู้ออกแบบมากกว่าครับ
ความเชื่อเทวานิยมของผู้ออกแบบผู้น้องมีความรู้เยอะ
อ้าวก็มีมีความเป็นไปได้ว่าส่วนตรงกลางนี้อาจจะเป็นการจินตนาการถึงโลกแต่ถ้าสมมติว่าเราดูตามเทวคติเนี่ยโลกก็จะเป็นเหมือนศูนย์กลางที่เป็นเขาไกรลาสเป็นอะไรแล้วล้อมรอบด้วยจักรวาล
อ่า
อันนี้ซุยแล้วนะ
อ่าประมาณอย่างนั้น อันนี้คือ
มีคนทักว่าหน้าใสมากเลยค่ะขอดูหน้าก่อน
ใช้อีฟค่ะ ขายไปอีก ก็วันนี้เดี๋ยวตอนทุ่มหนึ่งก็จะไปไลฟ์ที่เอ่อโรงงานอีฟนะคะ แต่วันนี้ก็มาประชุมก่อนนะคะ ซึ่งก็จะมาประชุมทุกอาทิตย์ ถ้าว่างคือจะเข้าทุกอาทิตย์เลยนะคะ เพื่อมาคุยเรื่องเรื่องพวกเอ่อวงการเกมอุตสาหกรรมเกมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆถามว่าเอ๊ะโฟกัสมีความรู้มากพอที่จะมาด้านนี้หรือเปล่า จริงๆก็ไม่ได้มีความรู้มากพอ แต่ก็มาพร้อมพร้อมที่จะมารับข้อมูล มากๆเข้าไปเพื่อให้มีความรู้มากขึ้นได้นะคะ ตรงนี้เอาจริงถ้าสำเร็จแล้วก็น่าจะสวยงามน่าดู สองหมื่นล้านนะเนาะ สองหมื่นล้านนะเนาะ ถ้าสมมติว่าเจียดไปสร้างมาสัก พันล้าน เอาไปสร้างโรงเรียนตามดอย ลงหรือพัฒนาโรงเรียนต่างจังหวัด น่าจะได้ประมาณ พันล้านได้สักกี่อันเดียว ตีได้สัก โรงเรียนละสักร้อยล้านอะตีแบบหรูๆเลย ก็ได้ต้องสิบโรงเรียน ใช่ไหม พันล้านสิบโรงเรียน วันนี้คุยเรื่องเกมก็คือเขาบอกว่าสร้างเกมหนึ่งเกมใช้เงินประมาณ ถ้าเอาแบบเกมดีๆอ่ะห้าหกร้อยล้าน แต่รัฐไม่มีให้นะคะ รัฐไม่มีให้ ไม่มีเงินด้านสนับสนุนด้านนี้ แต่เอ๊ะ รัฐสภาสองหมื่นล้านค่ะ คุณคะ รู้สึกดีใจแล้วก็ปริ่มมากๆเลยกับการที่เราได้มาเหยียบรัฐสภาราคาสองหมื่นล้าน ซึ่งชาตินี้ก็ไม่รู้ว่าจะได้มา เห็นอะไรที่มันราคาสูงขนาดนี้หรือเปล่านะคะ สองหมื่นล้านค่ะทุกคน พิจารณาดูนะคะ ว่าภาษีของท่านได้มาอยู่ตรงนี้แล้วสองหมื่นล้านนะคะ
เป็นสองหมื่นล้านที่ยังไม่มีกำหนดเสร็จสิ้น
เป็นสองหมื่นล้านที่ไม่สำเร็จสักทีนะคะ ก็เดี๋ยวมารอดูกันว่าจะยังไง อ่าฟ้าขอจบการรายงานที่รัฐสภาเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ